มาแล้ว มาแล้ว ปั่นจักรยานนะคะ ไปซื้อของพี่น้อง เราแข็งแรงขึ้นหลายพ่อใหญ่ ซื้อหยังนำแน่ ทิชชู่จ้า เค็มคาราเมล โอ้ย เครปคาราเมล เครป นี่ของเรานี่เรามากินปลานำกัน เนื้อสเต็ก น้ำส้มจ้า ไวน์ เอ้า ซื้อเฮ็ดหยังนี่ ซื้ออีกละ กาแฟ สลัดจ้า แล้วก็ครีมจ้ะ อันนี้เอาไว้ตำส้มตำ แล้วก็เป็นฝรั่ง
Ça va. My God, the bicycle, huh, make me tired, huh?
รีแลกซ์ก็รีแลกซ์ วันนี้ก็รีแลกซ์
But yesterday I did also a lot.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับสู่โหมดปกติเนาะ โหมดกลับมาทำมาหากินแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เซาละ เซาเป็นโรคผีบ้าผีบอละ จะเป็นหยังยาย แบบสิว่าแหละเนาะ สิมาเล่าสู่กันฟังดีกว่านะคะ ข้อยเป็นหยังวะตี้ พี่น้องเพิ่นก็ถามมาเนาะ อายเห็นคอมเมนต์เพิ่นบอกว่า เป็นแนวใดแน่ หมอเพิ่นว่าจั่งใดแน่ หมออันนี้คือหมอที่เคยเบิ่งพ่อใหญ่ เป็นหมู่ของพ่อใหญ่แหละพี่น้อง แล้วก็อาการของอายก็ไปเบิ่งแค่เบื้องต้นเนาะ ว่าเป็นอิหยัง คือเป็นแบบนี้แบบนี้นะ อาการก็คือตอนนี้ลิ้นเซาแล้วนะ ลิ้นเซาขมแล้วนะคะ ผมนี่ก็ปกติแล้ว มันร่วงปกติแล้ว แล้วก็อาการที่แบบว่าเดี๋ยวก็คืออยากนั่งไห้ก็ไห้ อยากฮ้องก็ฮ้อง อย่างแบบนี้นะ บ่มีความสุขกับเจ้าของอะนะ เฮาก็เว้าเบื้องต้นให้เพิ่นฟังเนาะ เพิ่นก็วัดความดอกความดันว่าเฮาเป็นอิหยังอยู่บ่ เพิ่นก็เลยบอกเบื้องต้นนะทุกคน อันนี้ก็คือเราบ่ได้แม่นคุณหมอเฉพาะทางนะคะ แค่เราวินิจฉัยเนาะ เราบ่แม่นคุณหมอเฉพาะทาง แค่เราวินิจฉัยมาว่า เป็นอีหยังเป็นอีหยังแบบนี้นะ เพราะว่าอาการของอายนี่เป็นคือกันกับหมู่ของเราเมื่อนั้นหมู่ของเรามาพอดีหมู่ของคุณหมอนั่นแหละ เราคิดว่าอาการของอายนี่คือเกิดจาก stress โรคเครียดนะคะทุกคน โรคเครียดแล้วก็สะสมมาจาก เราถามอายว่าได้ฉีดวัคซีนบ่อย่างแบบนี้นะอายบอกว่าฉีดเป็นวัคซีนอายฉีดวัคซีนไข้นะคะ เราเลยบอกว่าแล้วหลังจากฉีดวัคซีนได้เป็นโควิดบ่อย่างแบบนี้นะ เพราะว่า คนไข้ที่ไปหาเราอาการแบบนี้โดยส่วนมากเลยสิเกิดจากการฉีดวัคซีนเราจะเนี่ยนะ เราบอกว่าฉีดวัคซีนแล้วก็เป็นโควิดพร้อมอย่างประมาณนี้เนาะ แล้วที่นี่คุณหมอเราก็เลยบอกว่าอาการแบบนี้ตอนนี้ก็คือ 2-3 ปีแรกนี่ผลเขาเอิ้นอิหยังโมเลกุลบ่อิหยังสักอย่างไอเว้าบ่เป็นอะนะ มันยังบ่ออกมาอย่างชัดเจนนะคะ ถ้าสมมติว่าผลตัวนั้นออกมาภายในอีกให้ถ่ายประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี แล้วบัดนี้เราเอาเลือดตัวนั้นไปตรวจผลตัวนั้นออกมา แล้วบัดนี้มันจังได้รักษาถูกทาง อันนี้คือคุณหมอบอกออกมา เพราะว่าเราวินิจฉัยว่าอายนะเกิดจากอาการของวัคซีนนะคะ แล้วก็ที่บ่มีความสุขกับตัวเจ้าของที่เฮ็ดหยังก็บ่มีความสุขเลยนี่ เราบอกว่ายังบ่ถึงขั้นกับเป็นโรคซึมเศร้า แต่ว่าอาจเป็นโรคเครียด แล้ววันนี้อายก็เลยคิดว่าเอออาจสิแม่นนะเป็นหยังอายคือว่าจั่งนั้น เพราะว่า ความรับผิดชอบของอาย อยู่นี่ ค่อนข้างที่จะ หลายอย่างนะคะ สูงมากก็คือรับผิดชอบเกือบจะทุกอย่าง แต่บางเทื่อเราก็บ่ได้เอาชีวิตเจ้าของออกมาเว้าให้หมดคืออ้ายบอกเลยบางเทื่อ หลังจากนี้ไปแบบนี้ ถ้าสมมุติอ้ายเมือไทยหรือหยังบัดนี้ ถ้าพี่น้องถามหาหรือว่าหยังบัดนี้อาจสิบ่มีคำตอบอาจก็สิถามตอบแค่ว่าเออเราสบายดีหรือหยังแบบนี้นะ เพราะว่าก็ได้ตกลงกับพ่อใหญ่ว่าเออเฮาเอาส่ำนี้ส่ำนี้พอเพราะที่ผ่านมาก็ญ้อนว่ามีหยังมีหยังอ้ายก็ออกมาเว้าหมดหั้นนะ ซึ่งผลมันออกมา มันก็ บ่ได้ดีเลย เพราะว่าเราเว้าหมดทุกอย่าง แบบนี้นะ ก็เลยตกลงกับพ่อใหญ่ว่าโอเค เพราะว่ารอบนี้พวกอ้ายกับพ่อใหญ่ก็ถ้าสมมุติว่า อ้ายเมืออยู่ไทยบัดนี้ก็บ่ได้ผิดกันบ่ได้หยังเลยอ้ายอยากมาก็มาได้แบบนี้แหละพี่น้อง บ่ได้แบบว่ามีปัญหา อิหยังกันหั้นนะบ่ได้แบบ คือรอบก่อนที่แบบว่า คาราคาซังอะนะ คาราคาซังในที่นี้คือ ไปบ่ลามาบ่ไหว้แบบนี้ แต่รอบนี้เราเว้าด้วยเหตุด้วยผลเราก็เออ เธอมีนั่นนี่ให้เฮ็ดอยู่ไทย เธอก็ไปฉันก็ใช้ชีวิตของฉันไป เธออยากมาก็มา เธอบ่อยากมาก็บ่เป็นหยัง เคยบอกแหละ นั่นแหละ เราก็เลยบอกว่าเออ เธอก็บอกกับเขาแค่ส่ำนี้แบบนี้นะ นั่นแหละ แล้วทีนี้อ้ายคิดว่าถ้าสมมุติว่าอ้ายกลับไทย อ้ายก็อาจสิไปหาคุณหมอจิต โดยตรงนะคะ อาจจะยังบ่ถึงขั้นนั้นก็ อาจสิมี ยาหรือว่าหยังอายก็บ่รู้เนาะ เพราะว่าคุณหมออยู่นี่ ลาวคิดแต่ว่าอายน่ะเป็นโตย้อนโตที่อายฉีดวัคซีนโตนั้นน่ะนะ บ่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นโรคซึมเศร้าหยัง ยังบ่ได้ถึงขั้น แค่เป็นโรคเครียดอิหยังประมาณนี้ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีพี่น้องถามว่าเมือมื้อใด มื้อใด ก็คือตอนนี้ก็ยังบ่ได้จองตั๋วดอกพี่น้อง ถ้าได้เมือมื้อใดก็มื้อนั้นแหละเนาะ เคยบอกว่าอายก็บ่ได้ผิด บ่ได้อิหยังเดียวกัน รอบนี้นะ ก็คือพี่น้องว่าแหละ รอบแรกที่อายมาก็อายบอกแล้วว่าลาวให้มาแค่ 5 เดือน แม่นบ่ กับพ่อใหญ่ลาวก็เป็นพ่อใหญ่นะ ตอนนี้ลาวอาการดีแล้วแบบนี้ ก็ให้ลาวไปใช้ชีวิตของลาว อายก็ไปใช้ชีวิตของอาย ถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งลาวเป็นไข้หรือหยัง อายสิกลับมาก็กลับมาได้ อิหยังแบบนี้นะ อายอาจสิบ่ได้แบบว่า register คือแต่ก่อน ก็คือมาในแค่วีซ่าของแต่งงานทั่วไป บ่ได้มาแบบตาม เขาเรียกหยัง residency อะนะทุกคน ก็คือบ่ได้มา register บ่ได้มาลงทะเบียนหยังแบบนี้ บัดนี้ก็คือมาปีหนึ่งออก ปีหนึ่งออก คือแต่ก่อน เฮาก็ได้บ่ต้องได้มีความรับผิดชอบหยังมากมาย เพราะว่าเคยบอกแล้ว บางเทื่อ บางกรณีก็บ่คือกัน บางคน การเฮ็ดเอกสงเอกสารหยังมันก็ง่ายหมด แต่ด้วยความที่อายกับพ่อใหญ่ก็ตามที่พี่น้องเห็นแหละ ถ้าถามว่าเขาอนุมัติบ่ ก็อนุมัติอยู่ แต่ด้วยความที่อายคิดว่าอายก็มีธุรกิจอยู่พู้นแบบนี้นะ เพราะว่าจั่งใดอายก็บ่ได้สิมาใช้ชีวิตอยู่นี่นะทุกคน ว่าง่ายซะ มันก็เลยเป็นการที่ว่า ถ้าเธอบ่ได้ใช้ชีวิตอยู่นี่ก็ แรกๆ เลยที่อายคิดนะ อายคิดว่าถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งพ่อใหญ่ลาวให้อายเมือนะคะ แล้วบัดนี้ถ้าสมมุติว่าลาวเป็นอิหยังอีกแบบนี้ อายจั่งได้กลับมาแบบโดยเร็วหั้นนะ นี่คือสิ่งที่อายลงทะเบียน เพื่อที่สิมาอยู่นี่ได้ทุกคน เพื่อที่สิได้บัตรตัวนั้น แค่นั้นหนึ่งนะ แต่ความเป็นจริงคือ ถ้าสมมุติว่าอายเมือแม่นบ่ อายขอวีซ่า แล้วค่าใช้จ่ายมันก็บ่ได้หลาย อายก็ ถึงอายบ่มาก็บ่เป็นหยังอะ แม่นบ่ ขอวีซ่าไว้ บ่ต้องแบบว่าพ่อใหญ่เป็นหยังแล้วจั่งมาแบบนี้นะ ขอวีซ่าไว้ บ่มาก็บ่เป็นหยัง แบบนี้ เฮาก็เลยเลือกตัวนั้นเอานะ นั่นแหละค่ะ ชีวิตคู่เด้อพี่น้อง อายสิเว้าหยังให้ฟัง คนที่ชีวิตคู่ คนที่ฮู้ดีที่สุดก็คือเฮาสองคนนะ พี่น้องอาจอยากให้อายเป็นแบบนี้ ผู้นั้นอาจสิให้พ่อใหญ่เป็นแบบนั้น แต่คนที่ฮู้ดีที่สุดคืออายกับพ่อใหญ่นะคะทุกคน การที่เฮากลับมาดูแลกันนี่ มันก็เติบหนึ่งแล้วพี่น้อง ในความรู้สึกของอายมันก็ดีเติบหนึ่งแล้วที่เฮากลับมาใช้ชีวิตนำกัน แต่สิให้กลับมาเป็นลึกซึ้งคือแต่ก่อน ในความรู้สึกของอายน่ะ เคิ้นว่าหยังวะ คำว่าผัวเมียมันได้ถอยออกมาแล้วนะ มันมีแต่ความรู้สึกดีๆ ที่เราอยากเบิ่งกันดูแลกัน เฉยๆ อย่างประมาณนี้เนาะ อายก็เลยมาเว้าให้พี่น้องฟังว่า ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าอายเห็นพี่น้องถามอยู่ หลังจากไปหาปุ๊บอายก็เงียบเลยนะคะ แล้วก็โรคแบบนี้มันสิมา เรื่องเครียดนี่มันสิมาช่วงที่อายแบบคิดหลายๆๆๆ มันก็สิเป็น แล้วก็อยากไห้ อารมณ์บ่ดี เครียด สวิงหลายอย่างกว่าผู้ใหญ่นะคะ นั่นแหละค่ะ เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ บ่มีหยังนะคะ เป็นโรคเครียดเฉยๆนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่นวินิจฉัย เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เป็นหมอเฉพาะทาง แต่ว่าอายเมือไทย อายก็สิไปปรึกษาเพิ่นอยู่อะนะ ปรึกษาหมอ ปรึกษาหมออะนะ นั่นแหละค่ะ เว้าพี่น้องฟังนะคะ สิประมาณนี้ประมาณนี้ อายกับพ่อใหญ่ก็บ่ได้ซังบ่ได้ปะ บ่ได้ซังบ่ได้หยังเดียวเด้อ ก็ยังแบบว่ายังมีความรู้สึกดีๆต่อกัน ถึงมื้อหนึ่งต่างคนต่างใช้ชีวิตก็ยังรู้สึกดีต่อกัน อายกับพ่อใหญ่บ่ได้ซังกัน ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะทุกคน โอเคเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อน เดี๋ยวพาพ่อใหญ่ไปเดินออกกำลังกายก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ยามหนาวมาแล้ว เก็บเกี่ยวแครอท เบบี้แครอท เบบี้คักแน่เลย ก็ได้อยู่นะ มันพันธุ์เบบี้เด้อจ้ะ นี่มันบ่แม่นแครอทหัวใหญ่อะนะ ถอนนี่บ่ได้ถอนถิ่มได้ ถอนกิน ส้มตำพรุ่งนี้ เบบี้แครอท ถอนเบบี้แครอทนี่ โอ้ ใหญ่อยู่นี่ไง เฮ้ย นี่จ้า เราจะกินนะ
Yeah, ready baby, huh?
เอ้ย เบบี้ เบบี้ โอ้ย นี่ไง ใหญ่อยู่ นี่ ขาด นี่ ถอนนะคะ เพราะว่า winter time coming แล้วจ้า นี่ อันนี้จะพากันไปวิ่งนะ เห็นไหมนี่ Not bad เนาะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ โอ้ นี่ นี่ นี่จ้ะทุกคน นี่เป็นพริก
Qu'est-ce que c'est ça?
Piment.
Ah là, chili.
นี่ piment นะคะ อันนี้ก็เป็นพริกสงสัยจะเก็บเกี่ยวเหมือนกัน เริ่มหนาวแล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวพาทุกคนไปออกกำลังกายก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ